สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มหัวใจใน TikTok กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม โซเชียล นะคะ กดกลับไปได้เลยนะคะ ก็จะอยู่หน้าบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกลับไปได้เลยค่ะ ก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์นะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่านนะคะ ยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้กันด้วยนะคะ กดสมัครกันตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว ก็สามารถกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่ที่หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ตัวนี้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้ก็จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ และหลากหลายบริการด้วยเช่นกันนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ เลือกใช้บริการกันไปได้เลย วันนี้ก็จะเลือกเป็น TikTok นะคะ เพิ่มหัวใจนะคะ บริการตรงนี้ก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ขอเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจกันได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้ก็คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ นำมาวางได้เลยค่ะ ขั้นต่ำตัวนี้อยู่ที่ สิบ นะคะ ใส่สักหนึ่งร้อยนะคะ ในราคา สอง บาทเองนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็ได้เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนๆที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเพื่อนๆค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น ก็สามารถ นำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะคะ ก็รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีอยู่ สาม ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร True Money Wallet Crypto นะคะ สามารถสั่งจ่ายกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการเลยนะคะ และทุกๆแพลตฟอร์มเลยก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ และสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันนะคะ แนะนำเพื่อนนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไปดูติดต่อแอดมินกันค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะ นำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งตั๋วกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็กลับไปดูที่หน้า TikTok กันนะคะ ว่ายอดตอนนี้ยอดหัวใจ ขึ้นกันหรือยังนะคะ ก็ลองเข้าไปดูที่หน้า TikTok กันนะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้ยอดหัวใจก็ค่อยขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ